สบายดีครับพี่น้องยามเช้าครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ กับบรรยากาศของเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
ยามิ
เป็นบรรยากาศเช้าวันอังคารนะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนและก็พี่น้องนักท่องเที่ยว เดินทางมาใส่บาตรครับยามมื้อเช้า โดยพร้อมเพรียงกันครับ
สัมปทา
ครับ
สีเลนะนิพุติงยันติ
ใส่บาตรใส่ผ้าไทยนะครับ นุ่งไทยใส่บาตรนะครับสำหรับวันนี้
ปะเย
นี่ครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับอยู่ที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำหม่องนี้ก็
ลำดับต่อไปเป็นคำ เป็นการกล่าวคำถวายภัตตาหารขอให้ทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
ถือว่าเป็นอีกหม่องหนึ่งนะครับที่มี ทัศนียภาพและก็มี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลายครับคน
อิมานิมะยังภันเต
หลายร้อยคนครับ ร่วมแรงร่วมใจ นุ่งไทยใส่บาตรครับ
ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
หลายร้อยครับพี่น้อง
ภัตตานิ
หลายร้อยคน
สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อิมินา ทานัสสะ
โอ้อีกยาวครับพี่น้อง
อานิสังเสนะ
หลายคนเลยหลายร้อยคน
ทีฆายุกาโหนตุ อโรคาโหนตุ สุขิตาโหนตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
ถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
จงรับภัตตาหาร
จงรับภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
อานิสงส์
แห่งการถวายทานนี้
การถวายทานนี้
ขอถวายเป็นพระราชกุศล
ขอถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้า
สมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินี
พระบรมราชินี
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และพระบรมวงศานุ วงศ์ทุกพระองค์
ขอจงทรงพระเจริญ
ขอจงทรงพระเจริญ
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้ชาวศรีสะเกษ
ให้ชาวศรีสะเกษ
และพี่น้องชาวไทยทุกคน
พี่น้องชาวไทยทุกๆคน
มีความสุข
มีความสุข
ปราศจากทุกภัยใดๆแม่พระธรณ
ปราศจากทุกภัยใดๆแม่พระธรณี
ี รวมทั้งข้าพเจ้าและครอบครัว
รวมทั้งข้าพเจ้าและครอบครัว
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ทั้งในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
การศึกษา
การศึกษา
ธุรกิจค้าขาย
ธุรกิจค้าขาย
ในที่ทุกสถาน
ที่ทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อ
ในกาลทุกเมื่อ
สิ้นกาลนานเทอญ
นานเทอญ
สาธุ